มีคนสงสัยครับเกี่ยวกับแจ้งความเท็จ คือแจ้งความเท็จเนี่ยมันมีกี่แบบ มันมีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับ คือถ้าเกิดแจ้งความเท็จทั่วๆไปเนี่ย อย่างเช่นเราไปพบเจ้าหน้าที่ของรัฐไปแจ้งความไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เป็นการให้การปกติ อันนี้มันถือเป็นแจ้งความเท็จธรรมดาทั่วๆไป มันจะผิดตามกฎหมายมาตรา 137 ของประมวลกฎหมายอาญา มีโทษจำคุก 6 เดือน ปรับ 10,000 บาท แต่ถ้าความร้ายแรงกระเถิบขึ้นไปอีกก็คือไปแจ้งความเท็จในคดีอาญา การแจ้งความเท็จเนี่ยคือการแจ้งข้อเท็จจริงที่ไม่ตรงกับความจริง แต่ถ้าคุณไปแจ้งความเท็จในคดีอาญากับพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการทำให้ผู้อื่นเขาต้องโดนดำเนินคดีอาญาเนี่ยโทษก็จะหนักขึ้นไปก็คือจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท แต่ถ้ามีกรณีแรงขึ้นมาอีกก็คือไม่มีเหตุการณ์อะไรขึ้นที่คุณจะไปแจ้งความเขาได้เลย แต่คุณไปแกล้งเขาไปแกล้งแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการเจ้าของสำนวนในการดำเนินคดีนะครับโทษก็จะหนักขึ้นไปอีกก็คือจำคุก 3 ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาท ก็อันนี้ก็คือลำดับขั้นร้ายแรงของแจ้งความเท็จนะครับ